ตำรวจ รู้สึก ซื้อยัง นะ
อยากให้กล้องวงจรปิดออกไปข่าว
อยากเป็นข่าวเหรอ
ครับเราก็จะโดนจับเนี่ยให้เขาสมใจเขาอยากให้แม่เห็นครับขนาดแม่ไม่รักผมไหมดีเกือบตาย
ฮะ
ทำดีไม่ได้ดีทำไม สมใจได้ยัง สมใจไปมันนี่คือจับแล้วสมใจไป
ตำรวจ รู้สึก ซื้อยัง นะ ซื้อยัง โอ้ซื้อยัง หืม
เจ็บมึงเออมา
อืม ซื้อยัง
อยากให้แม่เห็น
เพราะอะไรถึงให้แม่เห็น
อยากให้แม่ เห็นว่า
ประชดแม่
ประชดแม่
หลังจากที่มีเหตุอะไรเกิดขึ้น
มีเหตุว่า ผมเป็นบ้าก็ตำรวจมาเอานักข่าวมาหาผม
วันที่คลั่งอาละวาด
เราเสพยาเยอะใช่ไหม
ผมไม่ได้ข้างนั้นนะครับ
เสพยาไหม
ผมไม่ได้เสพยาเลยวันนั้นน่ะ ผมนอนเพิ่งตื่น แล้วมันดึกแล้วแม่ผมก็แก่แล้ว พ่อผมเนี่ยพาแม่ผมออกมาไหม
แล้วคราวนี้ที่ก่อเหตุนี่เพราะว่าประชดแม่บอก
ครับ
ด่าก็อีก
แล้วบทสงสารบ่แม่บอกแม่ตาไม่ดี
ไม่ แล้วแต่เลย ในเมื่อคิดกับผมได้มัน
ทำไมเราต้องทำอย่างนี้ประชดแม่
เขียนว่าแม่ฮักพ่อไม่กลัว
สาเหตุเพราะอะไรฮะหนุ่มพูดมาเลย สาเหตุ
เราจะได้แม่จะได้รู้ไง
อยากบอกแม่ว่าไงครับ
เราอยากบอกแม่ไหม
สมใจได้ยัง
ฮะ
สมใจไปมันนี่คือจับแล้วสมใจไป
อยากบอกแม่ว่าจับแล้ว ถือใจไว้
ปกติเราเสพกี่เม็ดครับ
วันหนึ่ง5-6 เม็ดครับ
เราเอาเงินมาจากไหนครับ
ก็หา
ทำไมเราต้องจงใจไปงัดพวกตู้ร้านซักผ้าหรือร้านล้างรถครับ
อยากให้กล้องวงจรปิดออกไปข่าว
อยากเป็นข่าวเหรอ
ครับเราก็จะโดนจับเนี่ยให้เขาสมใจเขา
สมใจใครนะ เราอยากให้สมใจใครครับ
แม่ครับ
ทำไมเราต้องทำประชดกับแม่เราอย่างนั้นอ่ะ เราไม่รักแม่เหรอ
ขนาดแม่ไม่รักผมไหม
ทำไมแม่ไม่รักเราล่ะ
ดีเกือบตาย
ฮะ
ทำดีไม่ได้ดีทำไม
เป็นมานานหรือยังความรู้สึกอันนี้
เพิ่งเป็นอ่ะ
เพราะว่าอะไร
เราเสพยามากี่ปีแล้วเนี่ย
ออกจากคุกมาก็เป็นคนดีอยู่บ้านทำความสะอาดช่วยทุกวัน
ติดคุกเรื่องอะไรเราติดข้อหาอะไร คดียาไหมหรือคดีอะไร
ติดคุกอะไรก่อนหน้านี้ กล้อง
รับของโจรครับลักทรัพย์
ลักทรัพย์รับของโจรใช่ไหมติดกี่ปี
ติด2 ปีกว่าครับ
2 ปี
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ